ของระดับตำบลมีใครบ้างนะครับ แล้วทีมในหมู่บ้านมีใครบ้างที่ควรจะไปให้รับผิดชอบมามีส่วนร่วมนะครับในความเห็นของผมนะครับ ทำแต่ละหมู่บ้านมีประธานอสม นะครับคุยกับผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ให้ทุกครัวเรือนมาร่วมกิจกรรมตรงนี้ นะร่วมกิจกรรมตรงนี้ทุกครัวเรือนครัวเรือนละหนึ่งคนก็ว่าไปนะครับแล้วอสมเนี่ยต้องเป็นหลักเพราะหน้าที่โดยภาวะปกติเป็นเรื่องของอสมอยู่แล้วนะครับ นะในแต่ละหมู่บ้าน ส่วนทีมตำบลนี่วันที่สิบแปดลงไปตรวจไปเยี่ยมในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาทำอะไรบ้างซึ่งผมในภาวะปกตินี้ผมขอเสนออยู่สองกิจกรรมหนึ่ง ไปคว่ำภาชนะ ที่เก็บน้ำทุกครัวเรือน นะครับทุกครัวเรือนในหมู่บ้านนั้นเป็นการอบรมไปนะครับอันที่สอง ทรายเทผมว่าไม่ทราบมีพอไหม ก็ไปหยอดถังน้ำที่เขาไว้ใช้นะครับทุกครัวเรือน นะครับผมว่ามันน่าจะเป็นกิจกรรมที่เป็นรูปเป็นธรรมได้นะฮะใช่ไหมฮะ โดยให้อสมแต่ละหมู่บ้านมาร่วมกิจกรรมทุกคน นะครับในส่วนของอสมเนี่ยผมก็ฝากให้มาให้มาลงชื่อด้วย เพราะว่าทีมอื่นมาร่วมกิจกรรมดีแต่ว่าเรื่องนี้ในหมู่บ้านตัวเองมาร่วมด้วยส่วนคนอื่นนะมาร่วมหมู่บ้านละหนึ่งคน เอาที่ใช้งานได้นะครับไม่ใช่เอาเด็กมาไม่ใช่เอาคนแก่มานะผมขอสองกิจกรรมเนี่ยในแต่ละแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลพอแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับ อ่านี่ต้องเรียนอย่างนี้นะเข้าใจนะครับว่า มติครมนี้มีมติตั้งแต่วันที่สิบสอง นะครับ เรื่องเพิ่งมาเมื่อวานซืนจะให้ทำปุ๊บปั๊บ พูดยากนะครับอันนี้นี้เราประชุมเฉพาะคณะกรรมการศูนย์และแสดงคิดข้อคิดเห็นอย่างไรนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับหมู่บ้านจะต้องทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้เตรียมเป็น สั่งการเป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่าจะให้ทำอะไรเพราะว่าวันนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่มาประชุมนะครับมาเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านยังไม่มาประชุมถ้าจะให้กำนันไปสั่งผู้ใหญ่บ้านอีกก็คงไม่ชัดเจน อำเภอจะสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่าจะทำหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างไรแล้วก็รายงานผลอย่างไรนะครับเพียงแต่ว่าขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ เรียนอย่างนี้นะครับวันที่สิบสามกันยายนนี้ นะครับ ให้ผอรสตทุกแห่งนะครับ ร่วมกับปลัดอบตท้องถิ่นทุกแห่ง สรุปการจัดทำแผนว่าแผนงานมีอย่างไรบ้างในระดับตำบล มีใครรับผิดชอบบ้างนะครับคณะกรรมการแผนอำเภอนี่ก็อำเภอ แต่งตั้งแล้ว ท่านจะแต่งตั้งอย่างไรก็ไปสรุปหารือกันนะครับ ส่วนในระดับหมู่บ้านนะครับอำเภอจะทำอาจจะซักซ้อมแล้วจะทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่าให้ทำอะไรยังไงมีแบบรายงานอะไรไปชัดเจนนะครับเพราะว่ามันกระชั้นชิดถ้าไปรอวันนู้นวันนี้นี่ทำไม่ได้นะครับงบประมาณก็ไม่มีหนึ่งอะไรไม่มีหนึ่งทำได้ขนาดไหนร่วมแรงกันได้ขนาดไหนทำไปเลยนะครับอ่าแค่นี้นะครับสามเดือนนะครับทีนี้